แม่เขาเป็นแม่เขาเป็นไต จะต้องไปฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง การฟอกไตของแม่จะ ใช้ใช้ค่าใช้จ่ายครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งยังไม่ได้รวม ยังไม่ได้รวมค่าเดินทาง ยังไม่ได้รวมค่าจิปาถะต่างๆ อาทิตย์หนึ่งก็คือฟอกสองครั้ง เดือนหนึ่งก็ตกแปดครั้ง ก็จะใช้เงินประมาณ หมื่นสองพัน ในการฟอกไตของแต่ละเดือน พอหลัง หลังจาก สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามา ใครมาก็ฝากเชิญฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ พอหลังหลังจากที่
เดี๋ยวแม่แชร์ไปนะ
น้องมารู้น้องรู้ว่าสมุนไพรอ่ะสามารถช่วยได้ น้องก็สนใจ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก <laughs> เห็นไหม
เขาสวย
แต่มาบอกข่าวดีจ้า เอ่อลูกค้าที่เป็นโรคไตกินนพเก้าแล้วอาการดีขึ้น ค่าเลือดดีขึ้น จากที่ฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง ก็ลดลงเหลือ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สัปดาห์ละครั้ง เหลือสัปดาห์ละเอ้ย ฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง ลดลงเหลือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งสัปเอฟอกไตครั้งหนึ่งอ่ะจะใช้เงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ค่าใช้จ่ายในการฟอกอ่ะครั้งละพันห้า เดือนหนึ่งแปดครั้งก็ ตกไปหมื่นสองทีนี้หมอบอกว่าผลตรวจเขาเพิ่งไปหาหมอมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผล เนเอลูกสาวเขาทำงานอยู่ที่เดียวกันกับพวกไตกับตาเนาะเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็ดีใจเขามาเล่าให้ฟังบอกว่า แม่น่ะจากที่ฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้งหมอให้ลดเหลือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าลดค่าใช้จ่ายไปเดือนละหกพันบาท
เอาทำไมเด็กคนนี้มานั่งตรงนี้ ตามมานั่งตรงนี้ไป
แล้วแม่เขาก็บอกไอ้หมอก็บอกว่าเลือดเขาน่ะดีมากๆเลยแม่เขาก็ดีใจแม่เขาบอกว่าเขารู้สึกตัวเขารู้สึกตัวเขาเองว่ามา
ไปแล้ว เสนอหน้า
เขารู้สึกตัวเขาเองเลยว่าเขาน่ะสุขภาพดี สุขภาพดีแล้วเขาก็จะ คือรู้สึกตัวเองว่าดีแข็งแรงแล้วเขาบอกเขาจะกินแบบกินตลอดไปเลยแล้ว
อนาคตขาย
อนาคตคือเป็นลูกทีมลูกทีมทรงพลัง <laughs> แล้วก็ไอ้ที่พิเศษนะก็คือ เขาน่ะตั้งใจเอาไปให้แม่เขากินแต่ว่า พวกพวกแต่น่ะจะไม่ไม่รู้เลยว่าพ่อเขาน่ะก็ป่วยเหมือนกันพ่อเขาเป็น เป็นเอกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปนอนโรงพยาบาลอยู่ไปนอนโรงพยาบาลอยู่สองเดือน
สองเดือน กลับมาเดินไม่ได้
พอ พอกลับมากลับมาบ้านก็คือเดินไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองได้นิดหน่อยถ้าอย่างจะเดินหรือว่าจะไปไหนก็ต้องมีคนคอยพยุงมีเออะไรนะสามขาน่ะ คอยช่วยตลอด แล้ว
ไม่เห็นคอมเมนต์
ไม่รู้ว่ะ
เอาโทรศัพท์มาแล้วนี่
แล้วก็ พ่อพ่อก็กินกับแม่ พอพ่อกิน แต่แต่พ่อน่ะก็คือจะ ฉี่ไม่ออกด้วย
แม่
ฉี่ ฉี่ไม่ออก
อืม ก็นี่ไง
ไปนอนโรงพยาบาลก็คือต้องเอาท่อท่อใส่กับไออวัยวะเพศของของพ่ออะ เพื่อที่จะช่วยในการเหมือนเหมือนว่าสวนสวนเยี่ยวสวนเยี่ยวให้เยี่ยวออกคือไม่สามารถที่จะเยี่ยวเองได้
สวน สวนเยี่ยว
พอ
ลองพูดหน่อย
ลูกสาวเอาชาไปให้กิน เขากินได้ไปประมาณห้ากล่อง พ่อน่ะสามารถ เยี่ยวเองได้ทีนี้พอถึงวันที่ว่าหมอนัดแกก็ไปหาหมอปกติคือที่ว่าแกแกเยี่ยวเองไม่ได้น่ะมันต้องใช้ไอ้ท่อท่อเสียบเข้าไปที่อวัยวะเนาะไปไหนมาไหนคือแกจะพกพกตลอดมีสายถุงเยี่ยวอ่ะติดตัวตลอด พออาทิตย์ก่อนเข้าไปหาหมอ หมอจะสวนให้สวนให้แก
สวัสดีค่ะพี่ตูด
เยี่ยว
มันไม่เห็นคอมเมนต์เลยเนาะ
หมอน่ะจะสวนให้แกเยี่ยวแกบอกหมอว่าคุณหมอไม่ต้องสวนแล้วครับผมเยี่ยวเองได้แกก็ดีใจเนาะแกแล้วแล้วแล้วหมอก็เลยถอดถอดสายออกถอดสายที่ว่าติด ที่แกจะต้องพกไปไหนตลอด
สวน
เออสายสวน
สายสวนเยี่ยว
<laughs> เออ พูดไม่ถูก
ถอดสายสวนเยี่ยวออก แล้วคราวนี้แกก็เดินเองแกไม่ต้องใช้ไม้สามขาอีกแล้ว
เพิ่งเลิกงานมาหน้ามันย่อง <laughs> อ่ะต่อค่ะ
ฮะ ฮะจบแล้วบ่
ยัง